Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Valorant Mobile กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับคนที่อยากจะโหลดเจ้าตัวเกม Valorant Mobile มาเล่นนะครับผมบอกเลยสนุกนะฮะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวFPS
ไปหมด
จีนนะครับท่านผู้ชมFPS เกาหลีนะแต่ว่าถูกพัฒนาโดยบริษัท Tencent ในจีนนะท่านผู้ชมนะ หวานเจี๊ยบเลยนะครับสำหรับบริษัทจีนเนี่ยเอาเกมดีๆไปทำมดนะครับท่านผู้ชมนะก็
装弹。
ไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากใช้ VPN เล่นเกมนี้แนะนำให้เป็น UU Booster นะมันจะลด ping ลด lag ได้ดีนะครับท่านผู้ชม ไปเว้ยไปเว้ย ไปเลยครับวิ่งหน่อย ปั๊บ
放置哨兵。敌人在首发重生点。发现敌人，炮塔被摧毁。
สวยลงหนึ่ง
还剩一名敌人。发现敌人。
สวยลงสองหวานเจี๊ยบ
攻方获胜。
วู้ฮู้ก็
爆能器已部署。
แล้วใครอยากเติมเกมนี้นะครับไปเติมได้ที่ Richman Shop นะท่านผู้ชมนะ Valorant นะท่านผู้ชม ไปเติมได้นะครับที่ Richman Shop นะจ๊ะคนดูหวานเจี๊ยบเลยแหละ
打 B 打 B。
ปึ๊บ ลงก่อก่อนเลยครับนี่รอบนี้ผมไม่อีโคนะ ผมรีบเล่นรีบเก็บ ว้าว Take it easy man เอาดิเอาดิปึ๊บ สวย
解决闲置。
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
部署炮塔，
สวยล่วง
完美。
เฮ้ย วางเลยโอ้โหเพื่อนไม่วางวะ เอา เฮ้ยทำไมเพื่อนไม่วางวะ คนดูเอา โอ้ไอ้โง่เอ้ยคนดูผมไม่คิดว่าจะมีพวกไอ้เจ๊กโง่ๆอยู่ว่ะ เอา โอ้
还剩一名敌人，
ไอ้พวกกินเต้าหู้บ่อยๆแม่งเป็นอย่างนี้นี่เองคนดู
爆能器已部署。
พอยิงเขาไม่ตายนี่จบเลยนะ
小心此处。
เอ้า เออ มึงโดนวอนดอลลูดเนี่ยสวย
攻方获胜。
แหมถ้าไอฮิวนั้นไม่มาจบแล้วไอไวเปอร์เรางูนะครับคนดูผมพูดเลยเนี่ยชื่อจีนด้วย
他们肯定会反击的。
<laughs> กูรู้เลย หวานเจี๊ยบอะไรอย่างนี้
拿到爆能器了。
จริงเราต้องบุกตามเพื่อนนะเพื่อนเราวิ่งเส้นไหน ไป
爆能器已丢弃，警报器已布置。
มาเว้ย
多名敌人，敌人血压。
เจ็บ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 
投放风举手。爆能器落在 A 区。
เฮ้ย อะไรวะ โอ้
最后一人。
ยืนจ้องเขาอย่างดี เอา
守方获胜。
เหงาเลยไหมล่ะ
连换子弹，可以帮我买这个吗？
เหงาเลยละเซ แล้วด่านนี้มันกันยากเลยนะคนดูนะบุกกับมันบุกได้แต่มันกันมันกันยากนะครับ เนี่ยผมตั้งนะผมตั้งอันนี้ไว้ข้างหลังเลย ไว้ยิงเสริม ไว้เช็คไว้เช็ค
爆能器在攻方重生点。
เฮ้ยโอ้โห2 เม็ดล่วง วอนโด ฝั่งมันเล่นดีนะครับ
最后一人。
เรียบร้อยโดนลูดหมด สวยหวานเจี๊ยบ
零一级。
แอ
守方获胜。我的大招好
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้
看一点，
ไม่มี
我们比较礼貌。
อาวุธอะไรเลยนะคนดูตอนนี้ผมนี่
上子弹，爆能器在我这里。换子弹，
ไป
换子弹，
ถ้าจะเล่นมุมนี้ก็เล่นมุมนี้เลย ผมเอาปืนไอ้ตัวนี้ปืนยิงตัวนี้มาช่วย
一个不留。倒计时开始，剩下3个，换子弹。
หลังมาหลังมา
场地已清空，你的使命还没结束。唉，回到原点，上子弹。还剩一名敌人，
สวย
上子弹。
สวย
攻方获胜。
หวานเจี๊ยบ มีปืนฟรีๆใช่ไหมวะ ว้าวมีปืนฟรีๆใช้อยู่ เอาเว้ยเอาเว้ยสวยเลยอย่างนี้
换子弹！
เย้ นี่
换子弹！
นี่ นี่ ซื้อเกาะก่อนลืมซื้อเกาะ
换子弹！换子弹！继续压制警报器！投放蜂群手雷！
บู ระเบิดเอาไว้เช็คนะคนดูตรงนี้
投放蜂群手雷！在装弹。部署炮塔。
ไป
啊！炮塔被打掉了，激活蜂群手雷。
สวยล่วง
魔方重生点。爆能器已部署，还剩一名敌人。休想！
สวยล่วง สวย
攻方获胜。上半场最后一回合，
นี่เอาดิเอาดิ
钱还是装备？
สูตรนี้ได้อยู่คนดู
等会儿就全浪费了。
我可以买枪。
ตู้
投放蜂群手雷，
ตู้
投放蜂群手雷，
ตู้
部署警报器。
ไปรอดักยิงไก่นะคนดูนะ
换子弹。
终于发现敌人，吃我这招！在装弹，开始了。
爆能器落在 B 区。
โอ้ย แม่งอยู่ซ้ายขวาเลย
我知道你们在哪儿。
ยิงนี่
还剩一名敌人。
เออ อีกตัวหนึ่ง
发现敌人。
你瞎了，盲目的白痴。
สวยเออมันได้อย่างนี้ดิวะ
攻方获胜。
เฮ้ย สลับฝั่งเว้ย
上半场我方最佳。
มันอยู่เช็คซ้ายเช็คขวานะคนดูเมื่อกี้ผมยิงไม่ได้
对面真是打得一团糟。
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยอยู่ที่3ยังไงก็ต้องเล่น B นะสำหรับผมเนี่ยยังไงก็ต้องเล่น B
防止哨兵。
ยังไงก็ต้องเล่นมุมนี้
换子弹，换子弹，
ไป let's go
换子弹，我们坚不可摧。
ลุยฮะ โอ้โห เต็มเต็ม
敌人发现敌人，在这儿。
爆能器落在 B 区。
เฮ้ย
B 区发现敌人，发现敌人，化为尘土。小心此处。敌人快倒了！
还剩一名敌人，
已解决前者，谁能料到呢？
สวย
守方获胜。
หวานเจี๊ยบ วู้ฮู้
保持警惕。
<laughs> อย่าเด้ออย่าเด้อ นี่มันมือระดับพระการเด้อโทษที
换子弹。
ผมอีโคเงินไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันอาจจะได้ใช้นะครับ อีโคเงินไว้
部署炮塔。
我的情报就是他们的障碍。
当心！
อยู่กันเยอะเลยอยู่กันเยอะเลย
爆能器落在 A 区。
เว้ย นั่นแหละสวย
最后一人。
ใจเย็นพวกใจเย็นพวก หวานเจี๊ยบ
在 B。
爆能器已部署。
หวานเจี๊ยบแมงวางอี <laughs> มึงแพ้ปืนพก
攻方获胜。
กูจะรุด ดีนะผมอีโคไว้รอบเมื่อกี้
性命不值得拯救。
上子弹！
ไป
带装弹，
上子弹！
เดี๋ยวเล่น B เองนะครับท่านผู้ชมนะ
给我丢把枪。
หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า
部署炮塔。
ไหวล่วงหนึ่ง
抽取视野。机器人返回。
爆能器已部署。
防止哨兵。
还剩一名敌人。
ไหว
倒计时开始。
最后一人，
โอ้ย
力挽狂澜。
มันหลบเนียนน่ะตรงนั้นน่ะ
我受够监控了，
ยากยากคนดูเมื่อกี้นี้
换子弹。
ถ้าดักผิดทางก็จบเหมือนกันนะครับ โอ้เกมตึงนะเนี่ยบอกเลยเกมนี้ เกมตึงเกมตึง
防止哨兵。
我们走吧，小工程师。
สวยล่วง
小心！
爆能器在攻方重生点，还剩一名敌人。
สวย
守方获胜。
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับ
赛点。
那就是可乘之机。
投放蜂群手雷，投放蜂群手雷，警报器已部署。部署炮塔。
เอาไว้เช็คเอาไว้เช็ค ผมว่ามันน่าจะเล่นมุมอื่นว่ะ
停电了。
爆能器在攻方重生点。
สวยสวยเจ็บเจ็บ เฮ้ย แม่งมาวางบังทำไมกูไม่เข้าใจเลย
让我看看你们都藏哪儿了。
你的使命
สวยเพื่อน
结束。哦，还能这样，太夸张了！
แม่งวางบัง
敌人在守方重生点。
还剩一名敌人。
สวยหวานเจี๊ยบครับ
守
ถ้ามันไม่วางบังไงเมื่อกี้ไอ้ไวเปอร์เราไม่เล่นโง่นะคนดูจบแล้ว พี่โค้ก MVP อีกแล้ว
这话我爱
หวานเจี๊ยบใครบอกพี่โค้กเล่นไม่เก่งดูนะครับ MVP ทุกรอบ ไอ้พวกไก่ที่ดังดูกันอยู่นะ <laughs> พี่นี่จะขึ้นแพลทินัมแล้วนะครับไอ้จะขึ้น diamond แล้วนะท่านผู้ชมนะโอ้โหไม่ไหวเลยนะครับพี่ชาย หวานเจี๊ยบ